ETF วันนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่รวม BlackRock นะ เมื่อวานเนี่ยรวม BlackRock อีก 600 กว่า ก็ยังไม่พอนะครับ ก็ติดลบอยู่ดี เมื่อวานเนี่ยศูนย์หมดนะครับ มี 2 คนที่ซื้อกับขาย คนที่ซื้อก็คือBlackRock นะ ซื้อไปประมาณ 638.28 Bitcoin ในขณะที่ ARK Investment ขายทีเดียว 2,000 ก็สู้แรงขายไม่ไหวนะครับ ก็ติดลบไป 1.3K ในขณะที่วันนี้ครับ วันนี้เนี่ยยอดเนี่ยผมยังไม่เห็นนะฮะ ตัว BlackRock เองหรือ Fidelity เองหรือ BitGo เองเนี่ยผมเห็น ARK ผมเห็น Bitwise นะครับ ตอนนี้ติดลบมาแล้ว 1,700 นะฮะติดลบน้อยกว่าเมื่อวานเมื่อวานเนี่ย ARK เนี่ยซัดคนเดียวก็ 2,000 นะแต่ว่ามีสิทธิ์ติดลบเพิ่มอีกนะฮะแต่ติดลบก็ไม่เยอะแล้วเมื่อวานติดลบ1,100อันนี้จะติดลบน้อยหน่อยนะครับก็อาจจะเป็นจังหวะการย่อแล้วก็ประคองตัวอยู่แถวนี้หรือเปล่านะสำหรับ Bitcoin หลายวันที่ผ่านมาเข้ามากกว่าออกชัดเจนนะครับคุณดูเข้าเนี่ยระดับ 8,000 8,000 7,000 6,000 7,000 8,000 อะไรเงี้ยในขณะที่ออกเนี่ยแค่ 1,300 นะฮะวันนี้จะออกเท่าไหร่พันไหมจะถึงไหมก็ไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกทีแล้วกันนะครับ